เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายวันนี้ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาเทศกับญาติโยมทุกวันนี้นะ ในการอยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมีการ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันและเหตุปัจจัยแรกที่จะดำเนินในการอยู่ก็คือ ความสันติภาพ สันติภาพที่ไม่เบียดเบียนใครนี่ก็เป็นพื้นฐานหลักการในการอยู่ในปัจจุบัน อะไรล่ะที่ไม่เบียดเบียนก็ ตราไว้เป็นศีลที่มนุษย์ต้องพึงปฏิบัติหรือเป็นกฎหมายทางโลกก็ต้องเป็นกฎหมายที่อยู่ให้ สงบร่มเย็นไม่เบียดเบียนใครแต่ทางธรรมก็คือศีลข้อวัดปฏิบัติไม่ว่าศาสนาใดๆก็มีข้อปฏิบัติให้เกิดความเสมอภาพให้เกิดความทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วส่วนการส่วนเหลือของการ เบี่ยงเบนที่จะไปสู่ในการรบราฆ่าฟันในสู่การประหัตประหารนั้นก็คือ กิเลสหรือ บางศาสนาเรียกซาตานก็ว่าได้ ในตรงนี้ ถ้าพุทธก็เรียกกิเลส กฎของการที่จะอยู่ร่วมกันเป็นสุขก็ต้องไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ยังเป็นศาสนาสงครามศาสนา อย่างนี้ก็ก่อถึงสันติภาพก็เป็นในทางมิจฉาทิฏฐิได้แต่ถ้าทุกศาสนาพร้อมใจกันมาเป็นหนึ่งพร้อมใจกันมาเป็นร่วมช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันมันก็จะดีแต่แน่นอนล่ะเข้าไปในรายละเอียดลึกๆก็ เป็น ทางเทวะบางศาสนานับถือพระเจ้านับถือเทวนิยมบางศาสนา นับถือความเป็นเหตุเป็นผล อย่างเช่นพุทธเรานี่ก็นับถือความเป็นเหตุเป็นผลทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามกฎแห่งกรรมที่ทำมาล้วนแต่ในอดีตเราทำมาทั้งนั้น แต่นี่ก็เป็นทางแยกของศาสนาต่างๆกันแต่ในพื้นฐานก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันแม้ใครจะนับถือศาสนาอะไรในความเห็นต่าง แต่พื้นฐานเป็นคนดีเพียงแค่ไปเป็นเทวนิยมกับอเทวะ ถ้าเอามาถกเถียงกันในตรงนี้ความ เหลื่อมล้ำความสังคมความแตกต่างถ้าจะมาเกิดสงครามนี้ก็ไม่เหมาะสม แต่ถ้าเอามาช่วยกันในการจรรโลงของ สังคมให้มันปกติสุขมันก็จะดี ในตัวอย่างของการศาสนาเพราะทุกศาสนาสอนคนให้เป็นคนดี ในหลักเบื้องต้นในตรงนี้ ในพุทธก็คือใจเป็นหนึ่งใจเป็นประธาน ใจเป็นประธานของทั้งสิ่งทั้งปวง ข้อแรกเลยเขาเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทุกอย่างล้วนมาด้วยใจแม้ร่างกายมันไม่ดีมันไม่สบายแต่ถ้าใจเป็นใจดีใจสบายใจไม่ทุกข์ ก็เริ่มต้นด้วยดีแต่แม้ใจทุกข์แต่ร่างกายบางคนได้ร่างกายมา ทรัพย์สมบัติ ได้ ร่างกายมาดีแข็งแรงมีเงินทองร่ำรวยแต่ว่าจิตใจ ชั่วช้าสามานเอารัดเอาเปรียบคน นั่นก็จะนำโทษนำภัยมาให้แก่ตนเอง ใจเป็นประธานนะใจไม่ดีทำอะไรเขาเรียกอ่ะอยู่ที่ใจใจเป็นยังไงดูเป็นยังไงแต่ถ้าใจทุกข์ล่ะ อ่าอยากได้อยากมีอยากเป็นอิจฉาริษยา แม้ร่างกายแข็งแรงเพียงใดแกไปอาฆาตมาตร้ายไปก่อสงคราม ก็จะทำให้ คนมาปองร้ายได้มาประหัตประหาร มาทำร้ายร่างกายทำให้ร่างกาย ไม่ดีอ่ะเนี่ยใจเป็นประธานใจไม่ดีร่างกายก็จะไม่ดีตามมาไม่ว่ารูปธรรมและนามธรรม สำหรับใจที่เป็นประธาน ธรรมะนอกจากใจแล้วก็มีธรรมะที่เป็นหนึ่ง ธรรมทาน ที่เป็นหนึ่ง ทานเนี่ยทานให้ธรรมะ รสแห่งธรรมเหนือกว่ารส จากสิ่งใดถ้าทางโลกเขาเรียก การให้ การให้สุขจากการให้เหนือกว่าสุขใด สุขจากการให้ทานก็เหนือจากสุขใด วัตถุทานธรรมทาน อภัยทาน นะที่เขาบอกนะ แต่ถ้าให้แต่วัตถุทานมันก็จะเป็นชั้นอนุบาลให้วัตถุ แต่ถ้าให้ธรรมะมันก็กินไปหลายภพหลายชาติเลย ส่วนอภัยทานนี่ก็ให้ตัวอุเบกขาให้อภัย ไม่ ติดยึด ทุกอย่างย่อมไม่เที่ยง ศีลหลักศีลเป็นที่หนึ่งนี่หมายความว่ายังไง ศีลก็เป็นบทบาทหนึ่งของตัวให้ธรรมะ ศีลก็อยู่ในธรรมะที่จะต้องนำมาปฏิบัติให้ เกิดขึ้นในสิ่งที่ความดีความงาม ก็อย่างกล่าวข้างต้นศีลก็เหมือนกฎระเบียบที่ นำมาปฏิบัติถ้าสังคมนี้ไม่มีกฎระเบียบ ก็ไม่มีหางเสือเพราะฉะนั้นศีลนี้พระพุทธเจ้าก็ตราขึ้นเป็นหางเสืออย่างญาติโยมก็ศีลห้าศีลแปดนะ อย่างพระก็ศีลสิบหรือก็ สอง สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้ออะไรแล้วแต่ถ้าเป็นพระ อย่างญาติโยมในศีลห้าก็พอ ศีลคือเครื่องกำหนดในการทำความดีให้เราทำความดีไม่ไปเบียดเบียน ซึ่งกันและกันแต่ไม่มีศีลล่ะไม่มีศีลก็เหมือนเรือไร้หางเสือ สัจจะเป็นหนึ่งเดียวสัจจะ อย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีสองรองใครว่างั้นข้อต่อไปข้อข้อนี้ก็สัจจะเป็นหนึ่งเดียว ศีลข้อที่สี่ ก็บอกอ่ะ การขึ้นศาลสู้ศาล ความรู้มันแตกต่างกันแต่ถ้า เราไปขึ้นขึ้นศาลเนี่ยไม่ใช่ว่าคนความรู้เยอะจะชนะอย่างนะแต่เอาสัจจะไปสู้ สัจจะความจริงเป็นหนึ่งเดียว ถึงแม้เขาจะตัดสินให้เราผิดแต่สัจธรรมมันก็เป็นหนึ่งเดียวเราถูกในบริบท แต่ว่าเราโดน คดโกง ในเรื่องกฎหมาย ความเหลื่อมล้ำในสังคม แต่ถ้าเรายอมที่จะ ขอให้ยืนหยัดในความดีคุณงามความดีได้นั่นก็คือสัตบุรุษแท้จริง แม้ว่าชาตินี้จะไม่ส่งผลเพราะเจอวิบาก กรรมอะไรต่างๆมาเล่นงานแต่ชาติต่อไปก็จะไปได้ดีเพราะใครยึดมั่นในสัจจะสัจจะเป็นหนึ่งเดียวแต่ถ้าสังคมยุติธรรมจริงๆอ่ะ สัจจะก็ต้อง ตรงต่อสัจจะ นั่นก็คือการิยุคนี้มันยังไม่มาแต่ถ้าสังคมตัดสินความถูกต้องเป็นความผิดนั่น สังคม กาลียุคมันเริ่มจะมาสมัยนี้คนชั่วก็ครองเมือง อย่างนี้สมัยไหนคนชั่วครองเมืองการตัดสินไม่ยุติธรรมคนผิดแล้วไม่รับไม่ได้รับความผิดนั่นแหละเริ่มเข้าสู่กาลียุคไปในทันที ตอนนี้เราอยู่ในภาวะของความเป็นหนึ่งนะต่อไปอาหารเป็นหนึ่ง อาหารนี้คือเครื่อง พยุงร่างกายคือเปรียบเหมือนน้ำมันพารถ ไปมุ่งไปข้างหน้าหรือเรือทะยานไปข้างหน้าอาหารก็เช่นเดียวกันอาหารเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงร่างกาย อาหารก็จะมีทั้งอาหารกายอาหารใจ อาหารจิตวิญญาณ อาหารกายก็นี่แหละพืชพันธุ์ธัญญาหารในบทพื้นฐานก็กินอะไรล่ะที่เกิดสันติภาพได้ ในเกิดสันติภาพก็คือ มังสวิรัตินี่แหละเกิดสันติภาพ อาจจะไปกินเนื้อสัตว์ดูที่สัตว์กินเนื้อกับสัตว์กินพืชอันไหนมันนำไปสู่สันติภาพมากกว่ากันถ้าสัตว์กินเนื้อนะกว่ามันจะ วิ่งไล่เขากว่ามันจะขย่ำเขามาเป็นอาหารโอ้โหเล่นเอาหมดแรงเหมือนกันนะเผลอแก่ตัวมานะ แรงหมดก่อน ก่อนที่จะมีแรงวิ่งไล่เขา เออแต่ถ้าเกิดมาเป็นสัตว์กินพืชนะ อาหารอยู่สองข้างทางเลยพืชพันธุ์ธัญญาหาร หญ้ากัดกินกรวบกรวบกรวบเลยนะ คนก็เหมือนกันอ่ะเราเป็นคน เราคิดได้ว่าเราจะไปกินอะไรให้เกิดสันติภาพกินอะไรให้เกิด อ่าการขัดแย้งเกิดสงคราม คน ที่มีปัญญาก็มักจะ กินเจกินมังสวิรัติเนี่ยนะแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าว่าคนกินเนื้อบาปนะก็ไม่ใช่นะอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วแต่รสนิยมก็แล้วกันนะเราไม่เอาตัวมังสวิรัติมาก่อเถียงกันทำให้เกิดความแตกแยกอ่ะใครชอบกินเนื้อก็กินไปใครชอบกินเจก็กินไปแต่ใน ในรสนิยมส่วนตัวเนี่ยก็ใครชอบกิน เนื้อก็เพราะมันอร่อยแต่มันบาปนะก็ชอบไปแต่ฉันทำความดีด้านอื่นทดแทนแต่คนชอบกินเจก็บริสุทธิ์ไป อะไรอย่างนี้ เราอยู่แตกต่างแต่ไม่แตกแยกกันได้อ่ะ ก็สมควรแก่เวลาอาตมาขอจบการบรรยายในคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญธรรมสำนักดีญาติโยมทุกท่าน